Kemudian หลังจากนั้น maka datang pula atas satu lubang yang sampai mulutnya. Maka tiba-tiba keluar daripadanya lembu jantan yang besar, maka jadilah ia berkanak kembali masuk kepada lubang itu tiada dapat lagi. Nabi เดินทางไปเห็น ไปเห็นรูรูหนึ่งนะซึ่งปากรูนี่แคบนะปรากฏว่าทันใดนั้นมีมีวัวตัวผู้ตัวหนึ่งตัวใหญ่ออกมาจากหลุมจากรูนั้นพอออกมาปุ๊บไม่สามารถกลับเข้าไปได้ Maka sabdanya Nabi kata Jibril, apa ini Jibril? Maka katanya Jibril bahawa inilah seupama seorang laki-laki daripada umat Tuhan hamba berkata-kata dengan satu kalimah yang amat besar daripada yang dimurkai Allah Ta'ala. Kemudian maka menyesal ia, maka tiada kuasa mengembalikan lagi. Nah, Jibril บอกว่านี่คือสภาพของอุมมัตของท่านที่พูดคำพูดหนึ่งพูดประโยคประโยคหนึ่งซึ่งเป็นคำพูดที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากริ้วโกรธเป็นคำพูดที่ไม่ดีเป็นคำพูดที่ฮารอมเป็นคำพูดที่ก่อให้เกิดความเสียหายแล้วเขาเสียใจหลังจากนั้นและเขาไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขนะไม่สามารถที่จะหวนกลับไปแก้ไขได้ในคำพูดที่เขาพูดออกไปก็คือตรงนี้ก็คือคนที่พูดอะไรโดยที่ไม่ทันระวังไม่ทันไม่ไม่ระวังคำพูดไม่ทันได้คิดไม่ทันได้ไตร่ตรองใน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 เรื่องของคำพูดนะ
สนับสนุนการทำคลิปสั้นอัลกุรอานด้วยการสั่งเนื้อส่วนดาน่าไปครูดีนพร้อมตานทันทีครับ